ครับก็กลับมาพบนะครับกับตาบอยคอยนานนะครับเหมือนเดิม วันนี้เราก็พามาขุดเห็ดนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ป่าผู้แคนะครับในวันที่วันนี้วันที่อะไรครับ21นะครับตุลา64นะครับวันนี้ก็เป็นหมู่เห็ดดอกกลางนะครับ กำลังบานสวยนะครับ อยู่ข้างถนนเลย รถจอดอยู่นี่เลยครับ ถนน มันก็จะขึ้นโดดนะครับเห็ด ครับ นี่นะครับ โน่นจะโดดเข้าไปด้านในครับ เป็นจุกๆไปเรื่อย นะครับ นี่อีกจุกหนึ่งน้องมันไม่เห็นนะครับ หัวหลุดมาเลยครับวันนี้ นี่หัวหลุดมาเลยครับ น่าจะฝนตกใส่นะ ก็หมูก็พอได้อยู่นะครับ ประมาณ2 โลกว่าๆใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขุดกันนะครับ เราก็จะให้เซียนก้าวนะครับ ที่เก่งที่สุดในราชบุรีนะครับขุด เพราะเขาเคยขุดตุนอยู่นะครับ ที่มันเลยไม่ต้องแงดเอาแบบธรรมดาพอ สงสารพวก
อือฮึ หัดมาเลยนะพี่
อัดเลยเอา ไม่ต้องไปทรมานพวก ดอกแข็งนะครับสวยปิ้งเลยครับ
ดอกแข็ง
นี่ต้องมาเจอช้าอีกหน่อยก็แอนเลย พรุ่งนี้ก็ยังสวยนะถ้าฝนไม่ตกนะ
ๆน่าจะสวยอยู่
พรุ่งนี้ก็ยังสวยอยู่ ดอกแข็งปุ๊กเลย ขี่รถมาได้กลิ่นเห็ดนะครับเบรกแทบล้มแล้วครับ ดอก แอบอะ
แอบแอบ
สวยๆกันเลยครับเห็ด ช่วงนี้ถ้าเจอเห็ดก็จะเจอเป็นหมู่นะครับ เป็นหมู่ก็จะโดดไปเรื่อยครับ ก็ค่อยๆขุด
จุดนี้จะตุ่มๆหน่อย
ใครสนใจจะมาหาเห็ดกับตาบอยก็ทักเฟซมาได้เลยครับ ตาบอยวัตถุดิบทำบอนไซนะครับ แล้วจะพามาเดินให้ขาลากเลยครับ <laughs> หัวหลุดมีบ้างครับโดนฝนนะ กำลังสวยๆนะ นวลๆเลย หมู่หนึ่งเยอะนะครับก็ใช้เวลาขุดประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ <laughs> ถึงไหม <laughs> พวกว่าไงติดตลก
<laughs> อ่ะ2 ชั่วโมงเนี้ย เป็นไงนะทางนู้น จุก
จุกแต่ละจุกนะสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
โห สวยๆ
เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย
บานแข็ง
นี่กุญแจรถยังไม่ได้เอาออกเลยนะขารถแม่งนะ
จอดขวางทางกับพวกมาด้านี่
นี่นะผึ้งก็อยู่ด้านบนนะครับมีผึ้งอยู่รัง <laughs> แม่เห็นผึ้งบางเบ้อเลยครับเดี๋ยว เอาเห็ดเสร็จแล้วตีผึ้งต่อเลยครับ เนี่ยเอาเนี่ย โอ้ยกำลังโผล่เลยครับ
กำลัง โอ้โหหัวหลุด
ใช่ปกติถ้าหัวมันไม่หลุดมันบานแล้ว
น่าเสียดาย
เพราะว่าหัวมันหลุดมันจะคงสภาพไหมครับ
อยู่อย่างนี้นะ
ใช่มันจะอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็เน่าไปแบบตุ่มๆมันเลย ใช่หลุดทั้งกอเลย
นี่ลอง
เยอะด้วยนะเป็นจุกเลยนะ
โอ้โหหวานยังหลุดเลย
นะครับ ก็ฝากผลงานนะครับของตาบอยคอยนานไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีหมู่สวยๆของคืนนี้หรือวันต่อๆไปนะครับให้รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำ YouTube ต่อไป นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ